เก่าสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องปร่งไปหมสดสุขสุขคนเด้อมื้อนี้กาสิมาการออกตักแตนเด้อพ่อแม่พี่น้องเออสิมาการออกตักแตนเด้อเออถ้าบ่ดได้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดซ like, ับสไครต์กดติดตามให้เด้อเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้เออ่าเนื้อช่วงนี้สิกิตินเจ้าสโุนสตูนะมึน้องก็อยู่ตัวเจ่อตัวการอ่กอกงนะอา่าด้วยที่เนี่ยเข็มรน้องนนกูป้าหมืจอจูป้าหมูอ สดเชเดนจูกูเทน่กดไลค์กดซับสไครป์กูเจอกูเทนะไปฉันออกตะกตเต็เอพ่อแม่พี่น้องด้วนี่ตะกตเต็นนะพ่อแม่พี่น้องนี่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 กงอยู่หนเนอะ kinh oi đó đi bài oi mất một cho cái chi nó nó ta đi nó cùng nè cái nó tổ tiên nói cho cái nó oi mất đi kinh bài oi mất cái quần này xây đây nó mấy cái nó muốn nó cho lên gì này. หลายขนาดเลยโดดตัดตาน่าเ,ยยเียกินใบอ้อยเ้ยตะกระแต่นีเลยปไปไ่พี่น้องจับเอาก่อน ู่ไรขนาดเลยเพอนที่น้องโดตัดตาเนอะกุ้งนะ liên cần này, là khán năng đây tổ nó cung nữa เออได้ซ้ำนี้ด้วยพ่อแม่พี่น้องแต่เท่านี้เด้อไห่หมดนอนนะไห่หมดนอนเออรงเด้อแกระแตนเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่างลายเด้อแต่ว่าบ่ได้เอาเลยเด้อเอาซ้ำนี้แล้วก็พอเลยเด้อส่วนโต้นะเอาไปถ่อมดนอนซะโจ้นะไปไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเออพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แม่นแตกระแตนเมื่อคืนนี้การเด้อเสียมาทอดมาคั่วกินเด้พอพ่อแม่พี่น้องมาทอดกินเด้ออันนี้แม่นใบมะกรูดเด้อใบมะขี้หูดเด้อเออเหตุสิ่งีนึกจานะเจะ้ากงน้ำมาเจ้าน้ำมาของมูจรอ,มา,ม,จอมากันนะอยู่เจ้าเหล่ากีน้องนะจานายังใบมะขี้หูดจานายำกงนะเออเสียไปทอดเด้อไปเจ้าหมกูกีน้องนะไปทอดกินเด้พอพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนเลยด้อมันเลือดมันฮ้อแล้วเอากาเอาเบมืมากรูดนี้ทอดก่อนเลยย่อนมี้พี่น้องโตกู้หรือเป่ามอจะบงค์มูเงนเจีีนเด้นะทอดก่อนด้วพ่อพี่น้อง หอดลงไปเลยเด้อตะดกะแตนเด้อเมื่อกี้อยูนะ แซ่บขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะพอตกกะกั่แตนเด้อพี่กงพี่กงมีสิุ้งจานะ้าเนอะบรรยากาศอยู่ในนาเด้ออยู่ในแข่งนาอยู่ในนาเด้อนี่เด้อ เขาหนาเขียวอมทุ่มเลยเออเขาหนาเขียวอมทุ่มเลยอันนี้มีหญ้าด้วยหญ้าปลูกให้งวัวให้ควายด้วยอันนี้ด้วยเขาหนาเขียวอมทุ่มอยู่ผู้พูนแม่อนอย่างพลาเขาด้วย บรรยากาศในไ้ในานาเด้พอพ่อแม่พี่น้องปลาเปลือยเด้ออันนี้ต้นไม้เปลือยเด้ออยู่๋ยในไในนาน,านีแ่แหละเอามาเบื้องโตใช้ไปจุก้กงเดีฮะ ่อนาะอบเลยเด้อ ใส่คโน่ด้๊ดรวยใส่เดี๋ยวนี้ด้อพ่อแม่พี่นอ้องเรียบร้อยเลยเด้อได้เลยด้ย๊ดขวานักขักเลยเด้อพ่อแม่พี่นอ้อง ขัตะกั่นเด้อไลนะนี่สิกตีนึงจ้าเนอะกี่ไล่เนอะกินอยู่ในนาอยู่ให้ในนานี่เด้อนอตต่อเลี้ยนนะบันยากเกิดในให้ในนาเด้อเขานาเขียวอมทุ่มแล้วเจอหันเลี้ยนเนอะนอตต่อเลี้ยนเนอะเบลเลี่ยมอันยอสุเสียสเด้อมากินมาพ่อแม่พี่นอ้องมามากินมา น้องนะอยู่น้องนะหลับพีรเดยวน้องนะมากินนลำกันพ่อไมมพี่นอ้อง รู้แซบพอมันพี่น้องตาเห็นมแซบแซบแซบ แสบแสบแสบเพร่อแม่พี่น้องค่ะหือ้อมันมันกอบก้อบมันมันเด้อพร่อแม่พี่น้อง ผูแสบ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 พอเป็นพี่น้องกลนเหรอ วันนี้ก็เอาซ้ำนี้กันเด้พอพ่อแม่พี่น้องเถื่อนนาจึงพบกันไหมเด้อถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดสับคลายกดติดตามให้เด้ดเอพ่อแม่พี่น้องเด้อน้องหน่อตีนีนอซะนะกมกดตีนหนอซื้อเลยเบให้มาชินชิดด้วยหรืหอถ้าเหยียเข็มน่อเราก็ป้างจกมูจกมูสับสับคลายมูติดตามกเดนะกันใหม่เด้พอพ่อแม่พี่น้องชินชิดด้วยนะ